คลิปนี้เหมาะสำหรับคนที่ไม่ต้องการที่จะเป็นคนวิจารณ์คนอื่นนะคะ วันนี้ถ้าคุณอยากจะวิจารณ์คนอื่น คลิปนี้ผ่านได้เลย แต่ถ้าคุณต้องการหยุดวิจารณ์คนอื่น ให้ฟังคลิปนี้ให้ดี เวลาเราวิจารณ์คนอื่น หรือว่าเราพูดถึงคนอื่นน่ะ ส่วนใหญ่แล้วอะเราจะพูดถึงสิ่งที่เขาไม่ดีถูกไหม เราจะไม่ค่อยพูดถึงสิ่งที่เขาดีหรอก เพราะการวิจารณ์คือวิจารณ์สิ่งที่ไม่ดีของเขา สำคัญเลยถ้าคุณอยากจะเป็นคนที่หยุดวิจารณ์เพื่อที่จะรักษาระดับพลังงานของตัวเอง ให้มันอยู่ในพลังงานที่ดี เพื่อดึงดูดสิ่งที่ดีเข้ามาในชีวิตของเรานะ ให้คุณลองมองดูว่าถ้าคุณวิจารณ์คนคนนั้นน่ะ ให้คุณกลับมาจดว่าคำวิจารณ์ที่คุณวิจารณ์เขาไปอ่ะคุณใช้คำอะไรบ้าง แล้วย้อนกลับมาดูตัวเองว่าไอ้ตัวเราอ่ะมีแบบนั้นเหมือนเขาหรือเปล่า แล้วมาอ่านดูอันไหนล่ะจ๊ะมันเป็นของเรา อันนั้นแหละคือตัวคุณ เพราะในตัวคุณมีตัวเขาในตัวเขามีตัวคุณ เพราะคุณทำแบบนี้บ่อยๆ จดบ่อยๆ วิจารณ์ใครจดทุกครั้ง คุณจะเห็นตัวเอง พอเห็นตัวเองปุ๊บคุณจะไม่กล้าที่จะวิจารณ์ใคร เพราะอะไร เพราะมันคือการแผ่กระจายการเป็นตัวของเราในมุมเสีย เรายอมรับมุมนั้น แล้วหยุดคำพูดที่จะวิจารณ์เขา มันเทียบเท่าคุณรักษาระดับพลังงาน เพื่อดึงดูดสิ่งที่ดีเข้ามาในชีวิตค่ะ ลองเอาไปทำดูค่ะ อย่างพี่ซัมเมอร์เนี่ยมีสมุดอยู่เล่มหนึ่ง พอวิจารณ์ใครจดก่อนเว้ย เอ้า ตัวฉันก็มีนี่หว่า เราจะได้หยุดแล้ว stop ตัวเองได้เร็วขึ้นค่ะ คุณจะได้เป็นคนที่ดึงดูดความโชคดีเข้ามาสู่ชีวิตของตัวเองค่ะ